ความว่างไม่ใช่ความไม่มี หากแต่คือพื้นที่ที่ทุกสิ่งสามารถเกิดขึ้นได้ หลายคนกลัวความว่าง เพราะคิดว่ามันว่างเปล่า ไร้ความหมาย หรือทำให้รู้สึกโดดเดี่ยว แต่แท้จริงแล้ว ความว่างเป็นเพียงการไม่มีสิ่งที่รบกวน ไม่มีการยึดติด ไม่มีการกำหนดว่าจะต้องเป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง พื้นที่ว่างจึงเป็นพื้นที่ที่เปิดกว้างที่สุดพร้อมให้ทุกสิ่งได้เกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ลองนึกถึงผืนฟ้าที่ว่างเปล่า เมฆสามารถก่อตัว ลอยผ่าน และสลายไปได้อย่างอิสระ ความว่างในใจเราก็เช่นกัน เมื่อเราไม่เติมเต็มมันด้วยความคิด ความกังวล หรือความกลัว เราจะค้นพบว่าจิตนั้นโปร่งใส เบาสบาย และพร้อมต้อนรับทุกประสบการณ์โดยไม่ติดขัด ความว่างจึงไม่ใช่การหนีชีวิต แต่คือการเปิดพื้นที่ให้ชีวิตได้เป็นตัวของมันเอง เมื่อเรายอมรับความว่าง เราจะไม่รีบร้อนคว้าสิ่งใด เพื่อหลีกหนีความรู้สึก แต่จะอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างสงบ และปล่อยให้เหตุการณ์ดำเนินไปตามธรรมชาติ เมื่อใจว่าง เราจะมองเห็นความจริงได้ชัดเจน เห็นความงามของชีวิตที่ไม่ถาวร และสามารถตอบสนองต่อทุกสิ่งอย่างมีปัญญา นี่คือความสมบูรณ์ที่เกิดขึ้นจากความว่าง ไม่ใช่ความขาด ขอบคุณที่อยู่ด้วยกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ และติดตามไว้ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับ